และนี่ก็คือสระว่ายน้ำของเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการสร้างจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร กับสระมาตรฐาน สอง ชั้น ครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก แถมสะอาดน่าใช้ปลอดภัยด้วยเจ้าหน้าที่คอยดูแลค่ะ สระว่ายน้ำแห่งนี้เปิดให้บริการประชาชนทั่วไปได้ใช้ โดยเก็บค่าบริการที่ไม่แพง ส่วนผู้สูงอายุเข้าใช้ได้ฟรีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่นี่ได้เพิ่มเติมโครงการดีๆ กับการสอนว่ายน้ำฟรีให้กับเด็กนักเรียนในเขตอำเภอบ้านแพ้ว ซึ่งเป็นความตั้งใจของนายเทพรัตน์ ศรีนิเวศ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านแพ้ว ที่อยากเห็นลูกหลานชาวบ้านแพ้วว่ายน้ำเป็น เอาตัวรอดได้ ลดอัตราเด็กจมน้ำเสียชีวิต ซึ่งได้มีการประชาสัมพันธ์ไปยังโรงเรียนต่างๆ หากสนใจร่วมโครงการได้เลย ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ สาม โรงเรียนที่ได้เรียนกันไปแล้วหลายรุ่น ก็คือโรงเรียนวัดสวนส้ม โรงเรียนบ้านดำเนินสะดวกกิมลีมณีฉาย และโรงเรียนบ้านคลองสำโรงค่ะ
โครงการนี้ครับเริ่มต้นโดยท่านนายกอุดมนะครับที่ที่เป็นคนบอกว่าเราควรจะมีเป็นศูนย์การว่ายน้ำนะครับของอำเภอบ้านแพ้วแล้วก็ให้เด็กได้มาใช้บริการเพื่อกันเด็กตกน้ำที่มันว่ายน้ำไม่เป็นนะครับทีนี้เนี่ยผมก็ได้เชิญทุกโรงเรียนในเขตอำเภอบ้านแพ้วนะครับมาประชุมปรึกษาหารือกันว่าให้โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับลองเอาเด็กมาที่ว่ายน้ำไม่เป็นก่อนนะครับแล้วก็ประสานกันว่าแต่ละโรงเรียนที่ต้องการมีความต้องการที่อยากจะพาเด็กที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับมาใช้มาหัดโดยที่แบบว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าดูแลทั้งหมดเทศบาลดำเนินการให้แต่ว่าค่าเดินทางค่าใช้จ่ายเรื่องชุดว่ายน้ำก็ขอให้เป็นหน้าที่ของโรงเรียนโดยให้โรงเรียนไปประสานกับท้องถิ่นที่อยู่ในเขตตัวเองนะครับแล้วก็โครงการนี้ผมว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็อย่างน้อยว่าเด็กทั้งหมดเนี่ย ถ้าได้ผ่านจุดนี้ว่ายน้ำเป็นก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วครับเพราะว่าบ้านเราเน้นเป็นเมืองเมืองน้ำนะครับอยู่ริมคลองดำเนินสะดวกก็คืออยากจะเชิญชวนนะครับผอ.ทุกโรงเรียนที่อยู่ในเขตบ้านแพ้วหรือใกล้เคียงที่ที่อยากจะใช้บริการอยากจะมีโครงการแบบนี้นะครับก็ประสานมาที่ผมได้เลยนะครับเพื่อเพื่อท้องถิ่นเพื่อเด็กเรานะครับจะได้ว่ายน้ำเป็นกันทุกคน
เด็กที่มาเรียนที่นี่จะมีครูซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว ที่จบด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นผู้สอน จะเน้นการเอาตัวรอดเมื่อตกน้ำ การลอยตัวในน้ำ วิธีการหายใจที่ถูกต้อง ซึ่งเมื่อพื้นฐานผ่านเด็กๆก็จะต่อยอด ฝึกฝนเองได้จนว่ายน้ำคล่อง ด้านครูของโรงเรียนบ้านดำเนินสะดวกกิมลีมณีฉายบอกว่า โครงการนี้ถือว่าเป็นประโยชน์กับเด็กๆมาก เพราะการว่ายน้ำเป็นมันคือเรื่องพื้นฐานที่เด็กและทุกคนควรจะเป็น เพราะจะได้เซฟชีวิตให้ปลอดภัยเมื่อตกน้ำหรือต้องเดินทางทางน้ำ ซึ่งหากไม่มีโครงการนี้ เชื่อว่ายังมีเด็กอีกมากที่ขาดโอกาสที่จะว่ายน้ำเป็น เพราะผู้ปกครองก็จะต้องหาครูเอง หาสถานที่เรียนเอง ซึ่งบางคนก็ไม่ได้สะดวกหรือไม่พร้อม และการที่เด็กๆได้เรียนพร้อมๆกันก็เชื่อว่าจะทำให้พวกเขาสนุกและตั้งใจเรียนมากขึ้นกว่าเรียนคนเดียวด้วยค่ะ
โครงการนี้นะคะคิดว่ามันดีสำหรับเด็กค่ะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือโรงเรียนของเราเนี่ยติดติดคลองดำเนินสะดวกนะคะทีเนี้ยเราก็ต้องมาระมัดระวังว่าเดี๋ยวเผื่อเด็กแบบว่าไม่ปลอดภัยนะคะเวลาตกน้ำตกท่าไปจะได้เอาชีวิตรอดได้ค่ะดีค่ะผู้ปกครองเห็นด้วยแล้วก็ เขาเรียกว่าสนับสนุนด้วยค่ะในการจัดโครงการนี้ค่ะอย่างโรงเรียนเรานะคะจะเริ่มเรียนตั้งแต่อนุบาลสามถึงป หกเลยค่ะทุกคนเลยค่ะจะไม่มาก็คืออนุบาลหนึ่งกับอนุบาลสองยังเด็กไปโชคดีค่ะที่เราอยู่ในเขตบ้านแพ้วแล้วบ้านแพ้วเรามีสระก็เลยติดต่อทางเทศบาลมันก็สะดวกแล้วก็ง่ายด้วยค่ะ
เราอยากเห็นเด็กเราปลอดภัย
ด้านนายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกอบจสมุทรสาครบอกว่าทางอบจสมุทรสาครมีความตั้งใจว่าอยากให้เด็กของสมุทรสาครว่ายน้ำเป็นให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดอัตราเด็กจมน้ำเสียชีวิต เนื่องจากพื้นที่สมุทรสาครนั้นก็อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง เด็กจึงจำเป็นต้องเอาตัวรอดให้ได้เมื่อหากพลัดตกน้ำ ทางอบจสมุทรสาครจึงได้สนับสนุนงบประมาณในการสร้างสระว่ายน้ำให้ในสองอำเภอแล้วก็คือที่กระทุ่มแบนและบ้านแพ้ว ซึ่งยังขาดอำเภอเมืองที่ตอนนี้ได้มีการวางแผนร่วมกับทางเทศบาลนครสมุทรสาคร และมองดูสถานที่ไว้แล้วก็คือแถวแถววัดเจษฎารามพระอารามหลวง แต่ก็น่าเสียดายเพราะว่าอยากได้พื้นที่ในตัวเมืองมหาชัย เพื่อจะได้ไม่ต้องข้ามฝั่งไป เพราะฝั่งนั้นก็มีสระของวอพอยู่แล้ว แต่เรื่องของสถานที่นั้นต้องบอกว่าหายากมาก ซึ่งน่าจะเป็นในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะได้เห็นสระว่ายน้ำของอำเภอเมืองเริ่มเกิดขึ้นค่ะ ส่วนโครงการสอนว่ายน้ำฟรีเด็กนักเรียนของเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว ถือว่าตอบโจทย์ความตั้งใจของอบจ.มาก และอยากให้ทุกโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการประสานไปยังศึกษาธิการจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อขยายโครงการให้ครอบคลุมทั้งจังหวัด และเพื่อการเฟ้นหานักกีฬาว่ายน้ำของสมุทรสาครเพิ่มด้วยค่ะ
ก็ผมก็คุยกับท่านศึกษาธิการจังหวัดอยู่นะครับว่าอยากให้ท่านเนี่ยช่วยพูดคุยกับแต่ละโรงเรียนนะครับให้พาเด็กนักเรียนมาหัดว่ายน้ำนะครับส่วนในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่ต้องมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดว่ายน้ำหรือการเดินทางเนี่ยผมเชื่อว่าแต่ละท้องถิ่นที่โรงเรียนต่างๆตั้งอยู่เนี่ยพอจะช่วยแต่ละโรงเรียนได้นะครับในเรื่องของการใช้สระเนี่ยทางเทศบาลของบ้านแพ้วเทศบาลของกระทุ่มแบนเนี่ยเขาก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายค่าบริการแต่อย่างใดครับเด็กอำเภอเมืองล่าสุดก็เทศบาลนครสมุทรสาครก็ได้ประสานขอสระว่ายน้ำนะครับไปกับอบจ.คิดว่าในปีงบประมาณหน้าเนี่ยก็จะได้สระ รู้สึกเขาจะมาดูแบบที่เนี้ยนะครับของท่านนายกเทพรัตน์เนี่ยนะครับที่จะเอาไปสร้างในเขตเทศบาลนครของสมุทรสาครนะครับ ซึ่งสระนี้ก็ดูก็ทันสมัยนะครับ แล้วก็สวยแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับกับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กนักเรียนนะครับ เราเราอยากเห็นเด็กเราปลอดภัย แล้วก็อาจจะมีอานิสงส์ว่าเขา ชอบว่ายน้ำนะครับ มีโอกาสว่ายน้ำอาจจะเป็นนักกีฬาของจังหวัดนะครับ อาจจะเป็นตัวเก่งมากๆ อาจจะเป็นตัวแทนระดับชาติได้ครับ